ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทย โดยคุณ Kru P'faii
ก่อนเริ่มเรียนเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าคำเหล่านี้เนี่ยมีอะไรเหมือนกัน ใช่แล้วค่ะคำเหล่านี้เนี่ยมีสระอาเหมือนกัน แล้วคำนี้ล่ะคะมีอะไรเหมือนกัน ใช่แล้วค่ะคำเหล่านี้มีสระอาเหมือนกันและสะกดด้วยมาตราแม่เกาเหมือนกัน เอ๊ะแล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะ เด็กๆอยากเรียนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย เรื่องคำคล้องจอง คำคล้องจองคือคำที่มีเสียงสัมผัสกันซึ่งเป็นคำที่ประสมด้วยสระเสียงเดียวกันหากมีตัวสะกดจะต้องเป็นตัวสะกดมาตราเดียวกัน แต่พยัญชนะต้นและวรรณยุกต์แตกต่างกันได้ ตัวอย่างเช่นคำว่าข้าวคล้องจองกับคำว่ากล่าว เด็กๆสังเกตไหมคะทั้งสองคำมีสระอาเหมือนกันและสะกดด้วยมาตราแม่เกาเหมือนกันซึ่งทั้งสองคำนะคะก็จะเป็นคำที่คล้องจองกันนั่นเองค่ะ เด็กๆต้องจำให้ขึ้นใจนะคะว่าคำคล้องจองต้องมีสระเสียงเดียวกันอยู่ในมาตราตัวสะกดมาตราเดียวกันแต่พยัญชนะต้นหรือวรรณยุกต์แตกต่างกันได้จำไว้ให้ดีนะคะ ซึ่งคำคล้องจองนะคะจะประกอบไปด้วยคำคล้องจองหนึ่งพยางค์คำคล้องจองสองพยางค์คำคล้องจองสามพยางค์และคำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ เรามาดูกันที่คำคล้องจองประเภทแรกนะคะก็คือคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ทั้งสองคำนะคะก็จะต้องมีสระเสียงเดียวกันและตัวสะกดในมาตราเดียวกันตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำว่าขาวคล้องจองกับคำว่ากาวซึ่งทั้งสองคำนะคะมีสระอาเป็นสระเสียงเดียวกันและมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกาเหมือนกันค่ะ เรามาดูกันที่คำคล้องจองสองพยางค์คำคล้องจองสองพยางค์นะคะเหมือนเดิมค่ะมีสระเสียงเดียวกันและมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันแต่ความพิเศษคืออะไรคะเด็กๆความพิเศษของคำคล้องจองสองพยางค์ก็คือพยางค์หลังของกลุ่มคำแรกคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลังอ่าเด็กๆสังเกตดูดีนะคะ อย่างเช่นคำว่าดวงดาวคล้องจองกับคำว่ากาวใจ เด็กๆดูพยางค์หลังของกลุ่มคำแรกค่ะคำว่าดาวต้องคล้องจองกับคำว่ากาวซึ่งเป็น พยางค์แรกของกลุ่มคำที่สองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูกันที่คำคล้องจองสามพยางค์ค่ะ ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ ทั้งสองคำเนี่ยจะต้องมีสระเสียงเดียวกัน และตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน แต่ความพิเศษของคำคล้องจองสามพยางค์ก็คือ พยางค์ที่สามของกลุ่มคำแรก ต้องคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตตัวอย่างนะคะคำว่ากล้วยน้ำว้า คล้องจองกับหมาจิ้งจอกคำว่าว้าซึ่งเป็นพยางค์ที่สามของกลุ่มคำแรก คล้องจองกับคำว่าหมา ซึ่งเป็นพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลังค่ะ และต่อมานะคะเราก็จะมาดูกันที่คำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ ซึ่งเหมือนเดิมค่ะทั้งสองคำจะต้องมีสระเสียงเดียวกัน และตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน ซึ่งความพิเศษของสี่พยางค์นะคะก็คือพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรก มีเสียงคล้องจองกับพยางค์ที่สามของกลุ่มคำหลัง ดังตัวอย่างนะคะ เดินทางท่องเที่ยว คล้องจองกับคำว่าลัดเลาะเลี้ยวไป เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกคือคำว่าเที่ยว ซึ่งจะต้องไปคล้องจองกับพยางค์ที่สามของกลุ่มคำหลัง คือคำว่าเลี้ยวนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของคำคล้องจอง เมื่อเด็กๆเรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ยครูฝ้ายมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่น นั่นคือเกมคำคล้องจองมหาสนุกนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมจะสนุกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลย มาดูที่ข้อแรกนะคะ จงหาคำคล้องจองกับคำว่าปู เอ ข้อไหนนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่าหู เด็กๆสังเกตไหมคะคำว่าปู สะกดด้วยสระอู และคำว่าหู ก็มีสระอูเหมือนกันนั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ จงหาคำคล้องจองกับคำว่ายา คือข้อไหนนะ ใช่แล้วค่ะคำว่ายาคล้องจองกับคำว่ามา เพราะอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เพราะทั้งสองคำมีเสียงสระอาเหมือนกันนั่นเองค่ะ ต่อมาคำว่าเก่งจัง อืม เก่งจังเป็นคำคล้องจองสองพยางค์ คำคล้องจองสองพยางค์จะต้องนำพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกไปคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำหลัง จะเป็นข้อไหนนะ เด็กๆเก่งมากค่ะ คำว่าเก่งจังต้องคล้องจองกับคำว่ามังกรนั่นเองค่ะ ต่อมาคำว่านักเรียน อืม นักเรียน คล้องจองกับคำไหนนะ ใช่แล้วค่ะ คำว่านักเรียน คล้องจองกับคำว่าเขียนอ่าน ต่อไปค่ะ คำว่าผักบุ้ง ข้อไหนนะ ใช่แล้วค่ะ ผักบุ้ง คล้องจองกับคำว่ากุ้งนางนั่นเองค่ะ เสียงดังมาก คำว่าเสียงดังมากมีสามพยางค์ ฉะนั้นเด็กๆสังเกตดูพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรก จะไปคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลัง ข้อไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คำว่าเสียงดังมาก คล้องจองกับคำว่าจากลาไปนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ นกมีหู เอ คล้องจองกับคำไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นกมีหู คล้องจองกับคำว่าหนูมีปีกนั่นเองค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่องคำคล้องจอง เด็กๆ น่าจะได้รับทั้งความรู้ความสนุกสนาน Kru P'faii อยากฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ Kru P'faii ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย